กรองแบนหรือกรองสูงแบบไหนเหมาะกับงานของคุณ หลายคนถามกันมาเยอะ วันนี้สรุปให้จบในคลิปเดียวไปดูกัน ถ้ามองผ่านๆกรองแบนกับกรองสูง อาจดูต่างกันแค่รูปทรง แต่เวลาใช้งานจริงผลลัพธ์แตกต่างชัดเจนค่ะ ทั้งในเรื่องการไหลของอากาศและการกันฝุ่น มาดูกันว่าแบบไหนเหมาะกับการใช้งานมากที่สุดสำหรับกรองแบนของ ทาซาว่า Monster X หากคุณเป็นสายซิ่ง ออกตัวไว งานลากหนัก หรือพารามอเตอร์ที่ต้องการรอบจัดๆกรองแบนตอบโจทย์ได้ชัดเจน เพราะอากาศเข้าออกได้รวดเร็ว รอบไม่อั้นทำให้เครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพ และเร่งรอบได้ทันทีตามต้องการ แต่หากงานที่มีฝุ่นเยอะ ไซต์ก่อสร้าง กรองสูงจะตอบโจทย์ได้มากกว่าค่ะ เพราะด้วยการออกแบบของกรองสูง และขนาดของกรองทำให้ดักจับฝุ่นได้ดีกว่า และการใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานกว่าค่ะ กรองแบนหรือกรองสูงขึ้นอยู่กับการใช้งานมากกว่าค่ะ หากใครเน้นแรงรอบสูง ตอบสนองการเร่งเลือกกรองแบน หากใครเน้นกันฝุ่นใช้งานต่อเนื่องก็เลือกกรองสูงเลยค่ะ ทาซาว่า Monster X ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน พร้อมการรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วนตลอด หนึ่ง ปีเต็ม
แรงทาสว่าแรงแรงแรงทนทานและคุ้มมั่นใจทาสว่าแรง